สวัสดีครับวันนี้ผมก็เวลาว่าง ไม่ได้มีรับงานอะไรก็มาทำความสะอาดเครื่อง กันนะครับเพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อย จะได้ดูแลกันสักเท่าไหร่ เก็บรายละเอียดต่างๆของโดรนนะฮะ อุปกรณ์พวกนี้ต้องดูแลอย่างละเอียดนะครับอุปกรณ์ที่ผมทำความสะอาดก็จะมีพ็อกซี่ ผสมกับแอลกอฮอล์นิดนึงเวลาฆ่าเชื้อนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ผมใช้ตัวนี้เลย น้ำยาพิเศษ นะนี่ตัวมัสเซิล อันนี้ผสมกับน้ำยาแอมเวย์ นะครับแล้วก็จะมี cotton bud เอาไว้ทำความสะอาดรู ช่องนี้ของแบตเตอรี่นะฮะ เราก็จะคอย เช็ดคราบขี้ฝุ่นเพื่อให้ไฟฟ้าเนี่ย มันเสถียรได้ดีกว่าเดิมนะฮะเพราะฝุ่นจะไปเกาะอยู่ตามหัวปลั๊กพวกนี้นะฮะ เราก็จะต้องคอยหมั่นดูแลอยู่เป็นประจำ นะครับเครื่อง ชาร์จไฟอุปกรณ์ต่างๆผมจะพยายามเก็บในอุณหภูมิที่ไม่ร้อนนะฮะ ซึ่งบริเวณตรงนี้ของผมบ้านนี่ค่อนข้างจะเย็นเพราะว่าเป็นพื้นหินแกรนิต พอพื้นหินแกรนิตเนี่ยเวลา อากาศร้อนๆเนี่ยช่วยได้แล้วเวลาชาร์จแบตผมก็จะเอาพัดลมเป่า ใช้พัดลมเป่าเวลาชาร์จแบตก่อนออกจากบ้านนะครับเพื่อให้ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ยาวนาน แบตเตอรี่ของผมนี่หลังจากใช้งานเสร็จเนี่ย จะเหลืออยู่ประมาณ46 โวลต์ทุกก้อนนะฮะ ผมจะตั้งมาตรฐานไว้เลยว่าแบตจะต้องเหลือ46เรามาดูกันนะครับ ก่อนที่ผมจะทำความสะอาดก็ เดี๋ยวจะเสียบแบตให้ดู นะครับ ข้อควรระวังก่อนเสียบแบตก็คือว่า อุปกรณ์รีโมทเราจะต้อง สับให้อยู่ใน ยังไม่พร้อมที่จะบินนะฮะเผื่อสัญญาณมันค้างหรืออะไรก็แล้วแต่ สับมาไว้ตรงกลางนะฮะ ไม่พร้อมที่จะบินนะครับถ้าเกิดเราสับลงมาอย่างเงี้ย ถ้าสัญญาณค้างหรือมีการ ต่อสัญญาณขึ้นมาเนี่ยโดรนอาจจะบินขึ้นไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะฮะ สับมาไว้ตรงกลางก่อนแล้วเราก็เปิดรีโมท ในขณะที่รอเปิดรีโมท ผมก็จะมาดูว่า ช่องเสียบแบตเตอรี่ตรงนี้มันสกปรกไหมเราก็เช็ดไปนะ ซึ่งก็จะเห็นคราบดำมาก อาจจะไม่ชัด เนี่ยฮะ คราบจะดำมากเลย ซึ่งก็พยายามดูแลรักษาแบตเตอรี่ให้ดีนะครับ เราก็ควรทำความสะอาดทั้งตัว แบตเตอรี่และตัว เสียบไฟเมนหลักของโดรนนะครับ ก็อันนี้ผมชุบน้ำยาไว้แล้วเรียบร้อย ชุบน้ำยาแล้วเราก็ล้าง ซึ่งจะเห็นคราบสีดำเต็มไปหมดเลย นี่นะครับ อันนี้ผมได้ทำความสะอาดก่อนหน้านี้แล้วก็ ปกติจะดำกว่านี้มากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการทำความสะอาด เดี๋ยวเราก็มาดูกันครับว่าระดับแบตเตอรี่ของผมจะเหลือเท่าไหร่ นี่นะครับ เช็คดูว่าเรา แบตเตอรี่ก็จะเหลือประมาณ 46.7 นะฮะ ช่วงนิ้วโป้ที่ผมชี้ไว้เนี่ย นั่นคือการบินของผม จะไม่โหลดแบตเตอรี่ นะฮะ พอขึ้น 4 ผมจะบินทีละ 3 ไร่นะ น้ำ 2.9 ลิตรต่อไร่หรือ 3 ลิตรต่อไร่นะครับผม แบต 46.7 นี้ถือว่าโอเคเรารักษา